ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa และวันนี้นะฮะก็เป็นวันที่การ์ดใบใหม่อย่าง X ยี่สิบ T ได้เข้ามาสู่ Marvel Snap ของเรานะครับ โดย X ยี่สิบ T เนี่ยเป็นการ์ดหนึ่ง Energy สอง Power ที่มีความสามารถก็คือ เมื่อการ์ดที่ถูกทิ้งหรือถูกทำลายเนี่ยจะสร้างการ์ดนี้ใหม่ไปยังพื้นที่สุ่ม และจะได้บวกหนึ่ง Energy ใน turn หน้า ก็จะเป็นการ์ด ramp ที่อยู่ใน deck Destroy แล้วก็ deck Discard นั่นเองครับผม ซึ่งผมก็อยากจะลองเอามาเล่นมากๆเลยนะ เอาล่ะ ในสัปดาห์นี้เนี่ยผมเตรียม Spotlight Cache ไว้ที่ สาม กล่องนะครับ ซึ่ง สาม กล่องเนี่ยอยากได้ X ยี่สิบ T แล้วก็ Silk นะฮะ ซึ่ง Silk นี่ก็กำลังมาแรงมากๆเลย เอาล่ะ เรามาเปิดกล่องแรกกันเลยครับ โอ้สุดยอดครับ กล่องแรกก็ได้ X ยี่สิบ T แล้ว ถือว่าเรามีดวงมากๆ อีกใบหนึ่งขอเป็น Silk เลย จบๆไป อ้าว น่าจะ bug ขอเข้าออกเข้าใหม่ โอเค ขอเป็น Silk นะ โอเคครับ สุดยอดเลย ดวงเราดีมาก เอาละเดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็จะมาขาย X ยี่สิบ T ก่อนนะครับ ส่วนตัว deck ของ X ยี่สิบ T จะเป็นยังไง เชิญรับชมได้เลยครับผม และนี่ก็เป็นหน้าตาของ deck ที่ผมจะมาใช้เล่น X ยี่สิบ T ในวันแรกนะครับ ขอเริ่มแนะนำการ์ดทีละใบก่อนเลยนะ ใบแรกเป็นโนวาครับเมื่อถูกทำลายก็จะบวกหนึ่งให้เพื่อนเพื่อนๆในพื้นที่นะ ถ้าใส่มาไว้ทำลายครับ เอามา X ยี่สิบ T นะครับเมื่อถูกทำลายเนี่ยจะได้ mana เพิ่มหนึ่งหน่วยแล้วก็เกิดใหม่ครับ ก็การ์ดใบใหม่ใส่มาแล้วนั่นเอง มาเป็นบักกี้บานครับเมื่อถูกทำลายจะเรียก Winter Soldier ใช่ไหมก็เอามาเป็นตัวที่ถูกทำลายนะครับ เล่นกับแพ็กเกจทำลายได้ Carnage ก็ทำลายการ์ดใบต่างๆที่ต้องการถูกทำลายนั่นเองครับ Daredevil เอามาสอง turn ห้านะ เอามา combo กับ Professor X ก็ได้ครับใน deck นี้นะ Killmonger เอามาทำลาย drop หนึ่งนะ drop หนึ่งใน deck นี้ก็จะมี X ยี่สิบ T แล้วก็ Nova ครับผม Venom เอามาทำลายนั่นเองเหมือนกันเลย จะทำลาย X ยี่สิบ T Nova ก็ได้ หรือจะเอามาทำลาย Attuma ก็ได้นะครับ ต่อมา Wave ครับ Wave เอามาไว้เล่นการ์ด drop สูงๆไวๆนะครับ ใน deck นี้ก็จะมี Destroyer Knull นั่นเอง Attuma ใส่มาไว้เป็น power สิบ พลัง เอ๊ะ เอาใหม่ เป็น energy สี่ พลัง สิบ นะ ใส่มายืนเป็นถึงพื้นที่เป็น win condition ได้ จะยืนคู่กับ Professor X ก็ได้นะครับ หรือจะเอามาให้ Venom กินก็ได้นะ ต่อมาเป็นศาสตราจารย์ X นะครับ Professor X ของเราก็มาปิดพื้นที่ combo กับ Daredevil combo กับ Attuma ได้นะครับ ต่อมาเป็น Knull ครับ Knull ก็เอามาเป็น win condition ของเรานะครับ เมื่อถูกทำลายก็จะเพิ่มพลังใน deck นี้ก็ทำลายเยอะเยอะมากๆ หรือจะเอามาเล่นกับ Attuma ก็ได้นะ ให้ Attuma ถูกทำลายเองแล้วก็ได้พลังเข้า Knull นั่นเองครับ สุดท้ายเป็น Destroyer ครับ เอามาทำลายการ์ดทุกใบในพื้นที่ของเรานะ ก็เป็น win condition อีกใบหนึ่งครับผม เพราะว่าเรามี Professor X ปิดพื้นที่หนึ่ง ถ้าเราชนะพื้นที่นั้นแล้ว Destroyer มี power ถึง สิบห้า ก็จะสามารถชนะพื้นที่นั้นได้นะ การ์ดทุกใบจะเป็นประมาณนี้นะ combo หลักๆของ deck นี้เนี่ยก็จะเป็นการที่ Killmonger turn ที่สี่หรืออะไรก็ได้ที่ทำลาย X-23 turn ที่สี่นะครับ turn ที่ห้าจะมีหก mana เราก็ลง Destroyer ไปก่อน และ turn สุดท้ายก็ปิดด้วย Knull นะ ก็จะเป็นการที่เราชนะด้วยพลังของ Destroyer แล้วก็พลังของ Knull ที่มีการ์ดถูกทำลายในเกมนั้นนั่นเองครับ ก่อนที่จะไปดู gameplay กันก็รบกวนทุกคนนะฮะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ แล้วเราก็ไปดู gameplay กันเลยครับผม เข้าสู่เกมที่หนึ่งครับผม แรกเป็นเดอะฮับได้สตอมมา ไม่น่าได้เล่นนะครับสตอม ลงเป็นเดดพูล แอตแลนติสเหรอ เล่นกับอาทูมาได้นะ สิบห้าหรืออาทูมาเท่า Destroyer เลยถ้าเล่นที่นี่ใบเดียว เขาเป็นเดดพูลก็คงเป็นแพ็กเกจ Destroy เหมือนเราอะเราเราคงโตมากนะฮะตานี้ ตัวใหญ่แน่ๆ เขายังไม่รู้ว่าเราเป็น deck อะไรนะเราเล่นเป็นเดดเดวิลไปก่อน ทีนี้เขาไม่สี่ mana เขาเล่นอะไร นั่นน่ะสิ อืม ผมจะเล่นอย่างนี้ไปเลยดีไหม เพราะว่า turn หน้าเรามี เล่นแบบนี้ turn หน้าเรามีห้า mana นะ เผื่อได้ดอกสอง เดี๋ยวเล่นแค่นี้ก่อน turn หน้านี่คือมงเกอร์ เล่นไปเลยก็ได้นะครับ ไม่แย่นะ อ่าคิวมงเกอร์ยิงเดดพูลไปก่อน ก็หนูว่า โอเค อ่า เราเวนอมได้นะครับ เวนอม turn หน้าก็จะมีหก mana หก energy เราก็เล่นเนาได้นะครับ snap ไปเลย ผมไม่รู้ว่าเขาใส่ชางชีมาไหมนะ ถ้าใส่ชางชีมาเงาเราไม่น่ารอด อ้ำดราเคนนะ โอ้ โอเค หรือเราจะเล่น Professor X ดี Professor X ทางขวาได้นะครับ ดูก่อน อืม อะไรอะซาบูเหรอ ฮาเนสแล้วก็ดาร์เคนเบรด อืมงั้นเรา Professor X ได้นะครับ ทางขวาชนะแน่ๆ ใช่ไหม โอเค โอเคนี้ได้ ดาร์เคนเขาตัวใหญ่เราปล่อยไปนะ เราไม่สู้ทั้งพื้นที่กลางแล้วนะฮะ คิดว่า เมื่อกี้เดดพูลเขาตัวเท่าไหร่แปดหรือเปล่า อ่า แล้ว Destroyer เรามานะฮะ มาช้าไปหน่อยนะ ถ้ามาถึงเมื่อกี้เรา Destroyer แล้วก็ Knull ได้เลยสวยๆ แต่ถ้ามาแบบนี้ ผมว่า Destroyer กลางไหม นาเคนเขาไม่น่าจะตัวใหญ่กว่านี้แล้วเปล่า อ่ะ เราไปดูกันครับ นี่ เดดพูลเขาสี่เอง แล้วเขาได้ล็อกทำไมเนี่ย เกมแรกก็ชนะไปครับ จี จี ครับ
ชัยชนะ
เข้าสู่เกมที่สองครับ เจอคนไทยซะด้วย นี่แรกเป็นฮาร่าลง X-23 ไปเลยนะ อย่าได้ลังเล เป็นเด็กเดดพูลอีกแล้วนะครับ ค่อนข้างฮอตฮิตวันนี้ เบคคริมสันคอสมอสนะ เล่นไม่ได้นะ ดอกต่ำ เราตกบักกี้บานไปนะครับ เขาลงวูล์ฟเวอรีนมา อืม ถ้าเราเวนอมไปเทอร์น่าเราจะมีห้ามานาใช่ไหม ได้นะ เป็นคาเนตนะครับ เราสามารถ Professor X ปิด
พูด มาพอแล้วเพื่อน
ที่คริมสันคอสมอสได้เลยนะ อย่างนี้ ผมชนะ
โอ้
ขู่ไปเลย
snap
ถ้าเราชนะ ถ้าเราลงไปปิดชนะได้นี่ แล้วก็การตี ได้ฟรีๆพื้นที่หนึ่งนะ ผมเป็นเด็ก Destroy เขาไม่น่าใส่เจี๊ยบอยู่แล้ว โอเค พื้นที่ซ้ายเราโดนทำลายเราก็ไม่สนใจนะ เราได้พื้นที่กลางมา เราค่อนข้างได้เปรียบครับ
พูดมาพอแล้วเพื่อน
นั่นนาวมาแล้วนะ สามสิบแล้วครับนาว เราก็ถม ถมถมไปเลย เราลงนาวปิดเกมหมดแล้ว นาวเราตัวใหญ่มากในเมื่อเขาบันเดกทำลายนะครับ แล้วเราเวฟปิดทำให้เขาเล่นได้แค่ใบเดียว ซึ่ง ไม่เดทก็เดทพูนะ ดู ดูจากการ์ดเขา เราเปิดก่อน เอ้ย เขาเปิดก่อนนะครับ เราไม่ต้องกลัวชางชีต่างหาก
คู่ต่อสู้สแนป
แต่ทำไมเขาสแนปอ่ะ หรือว่าเขาก็มีโนเหมือนกันหรือเปล่า เอาละ ถ้าเขามีโนเหมือนกันเนี่ย ตัวเท่ากันถูกไหมโน ซึ่งการที่จะชนะได้คือต้องลง คนละพื้นที่นะ ผมคิดว่าเขาเล่นขวา เพราะซ้ายเขาสิบห้า เขาไม่น่าสู้ ไป เขาได้เป็นเดดพูลนะฮะ เรามีโน จี จี ครับ
ชัยชนะ
เข้าสู่เกมที่สามครับ เกมที่แรกเป็นอาคารแบ็กสเตอร์นะ เราผ่านไปก่อนครับ ลงโนว่าเทิร์นหนึ่งไม่ค่อยดี เป็นไททันเราเล่น Destroyer ไว้ได้นะ นี่เราค่อนข้างชอบครับ มีโนมี Destroyer ไว้ ถ้าเรา top deck เป็น X-23 มาก็จะดีมากนะ แรมขึ้นเป็นห้ามานาไปเลย อ่า เขาเป็น deck ธานอส อันนี้เขามีสี่ใช่ไหม ลงไทม์สโตนมา โอเค Danger Room นะ อืม ไม่น่าเล่นแบบนี้นะครับ เธอหน้าเรามีห้ามานา เราอาจจะ top deck อาทูมา Professor X บลาบลาบลา Activity ช่วยเราแลม เล่นค่อนข้างง่ายครับ การมี energy เยอะไว้ก่อนไม่ใช่เรื่องแย่ อ๋อ เป็น deck จีนเกรย์นะครับ อืม ในเมื่อเป็นแบบนี้แล้ว หรือยังไงดีเรา Destroyer ไปเลยไหม อย่างเงี้ย ก็ได้นะ สแนปฟูไปเลย
Snap.
เธอหน้าเราโนว่าคิวมองเกอร์ได้นะครับที่อาคารแบ็กสเตอร์ โซสโตน อ่ะ เราหกมานาพอดี เล่นแบบนี้ครับ ใช่ นี่แหละ เรียบร้อยโคยี่ห้าเปอร์เซ็นต์นะไอออนแลดที่แบ็กเตอร์ได้เป็น อะไรเอ่ย Professor X เอา อันนี้เราค่อนข้างแย่ครับเจอโนว่าเราตาย มันไม่ใช่บักกี้บาร์ล่ะ เป็นอาทูมา อืม อันนี้ค่อนข้างแย่นะ สี่ใบเมื่อกี้เราเป็นเวนอมหรือเป็นนอก็ได้ แต่ตอนนี้อาทูมา เราแพ้จีนเกย์นะเนี่ยเกมนะถ้าไม่มีจีนเกย์เรา Destroyer ที่อาคารแบ็กสเตอร์ได้แล้ว ตอนนี้เราค่อนข้างห่างนะครับ สู้ยากมากอาทูมาเล่นที่ยังจะลุมไม่ได้ เพราะมีบักสกี้บานอยู่ เราเวฟไปเราก็เบานะ ตอนนี้แพ้แล้วนะฮะ ผมไปดีกว่า จี จี ครับ
ยอมแพ้
นะครับเข้าสู่เกมสุดท้ายของเราครับผม โอ้โหพื้นที่แรกก็เป็นเดอะพีคค่อนข้างดีสำหรับน้องมากๆ เอาสแนปไปเลยไหม้
โอ snap
เขาจะหนีไหม อ๋อเขาเป็นเด็กเนกาทีฟเรา เต้าเลยนะ เป็นเดดพูลเป็นเด็ก Destroy เหมือนกันนะเรามีโนเราได้เปรียบครับ
คู่ต่อสู้ snap
โอ้โห สแนปส่วนซะด้วย เอาโคนโนไว้ดิ แล้วเขาจะเสียใจที่สแนปสวนเรา นี่ ไง เขาอึ้งเลยทีนี้ นี่ครับ เราเวนอมกินโนไป ตอนนี้เราโอดวงเรามามากอะ่ะ มีทั้งเดอะพีคใส่โน มีส่วนคนนิ่ง มีเวนอมอีก น้ำ โนตัวเบิ่ม ชนะเรายังไง เรามีเวฟปิดแต่สุดท้ายอีก เล่นได้แค่เดดพูลอะ โน ลองคิวมองเกอร์ไป มองเกอร์ขวาดีกว่า เผื่อเล่นโมโจเบิลนะ เป็น X-23 กับ Deadpool ขึ้นอยู่กับว่าเขามีชางชีไหมเนี่ย เป็นอะไรอะบัคกี้บานกับเดนล็อกอ๋อฮะ งั้นเราเอาเป็น เวฟต้องเล่นอยู่แล้ว เป็นอะไรดี เราได้คาเนตกับเวฟใช่ไหม หรือโน โนที่โคนิ่งก็ได้นะ ทิ้งไปก่อน แล้วก็เล่นเวฟ เอาบัคกี้บานไว้ก็ได้ โอเค เพนี้แหละ ต่างฝ่ายต่างเล่นการได้ครับใบเดียว ถ้าเราไม่โดนชางชีเนี่ย เราโอเคครับ จี จี ครับผม
ชัยชนะ
ก็ยอมไปแล้ว เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันแรกของการ์ดใหม่อย่าง X-23 นะ ผมว่าเป็นการ์ดที่เล่นสนุกอีกเหมือนกันนะครับ เป็นการ์ดมาใหม่ที่ค่อนข้างสร้างสรรค์แล้วก็ เล่นสนุกมากใน deck สาย Destroy นะครับวันนี้ เพราะว่าเป็นการ์ดที่ เมื่อ Destroy แล้วจะเกิดใหม่เรื่อยๆ เหมือนวูล์ฟเวอรีนด้วย ทำให้เราทำลายได้เรื่อยๆ สนุกมาก แล้วก็ ramp mana เพิ่มทำให้เล่นการ์ดตัวใหญ่ๆได้ไวขึ้นอีกต่างหาก สนุกมากแล้วก็ อาจจะเก่งอาจจะเข้า meta เลยนะครับ ก็รอดู meta ของทุกคนเพื่อนๆ แล้วก็ pro player แล้วกันนะฮะ สุดท้ายนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ